สวัสดีครับ มาเจอกันกับผมอีกแล้วครับบ่าวสงกรานต์อีสานสะออน วันนี้บ่าวสงกรานต์จะพาพี่น้องมาอัปเดต แปลงถั่วลิสงฤดูแล้งครับผม หรือว่าถั่วดินนะครับ ไปดูกันครับ นี่ครับ ปลูกช่วงแรกๆเนาะครับ บ่าวสงกรานต์ก็สูบน้ำใส่ครับผมเพราะเขาเป็นต้นขึ้นมาครับผม บ่าวสงกรานต์ก็สูบน้ำใส่อีก อาทิตย์ละครั้งครับ ช่วงปลูกแรกๆพอเขาเริ่มจะเริ่มเติบโตขึ้นมาแล้วก็ สักสองอาทิตย์ต่อครั้งหนึ่งก็ได้ครับผม หรือว่าดูดูตอนดินของเฮาครับผม ถ้าดินของเฮายังชุ่มชื้นอยู่ ก็ปล่อยไว้สักก่อนครับให้ดินแห้งค่อยมาสูบใส่อีก บ่าวสงกรานต์ปลูกหลังฤดูการเก็บเกี่ยว เกี่ยวข้าวเสร็จบ่าวสงกรานต์ก็ เอารถมาไถ ไถแล้วกับบ่าวสงกรานต์ก็ปลูก ปลูกแล้วก็สูบน้ำใส่ครับผม ให้ดินเขาชุ่มชื้น เขาจะได้เกิดดีครับ ปลูกไว้กิน ไว้ขาย ราคาดีครับช่วงนี้ครับถั่วลิสง อายุตอนนี้ของเขาก็ประมาณหนึ่งร้อยวันครับผม อีกประมาณจักห้าวันสิบวันเดี๋ยวผมก็จะมาถอน ก็รอติดตามกันครับ ว่าจะเป็นจังไหน ก็มีญาติพี่น้องทางบ้านเพิ่นถามมานะครับ ว่า ต้นถั่วลิสงของเฮาเป็นจังไหนจะเริ่มเติบโตไปถึงไหนแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวบ่าวสงกรานต์จะถอนให้ดูสักต้นนึง นี่แหละขอต้นนี้แล้วกัน กลุ่มนี้เลยครับ ดูกันครับ ว่าไกลหรือยัง โอ้ ฝักแกเริ่มมีแล้วครับ คงบ่นานเกินรอครับพี่น้อง นี่ครับ ถือว่าให้หัวดีครับ ผลดก ดูกันก่อนครับ ว้าวครับ แก่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ผลดกครับแก่แล้วครับ อืม สักนิดนึงครับ อีกสัก บ่กี่วันบ่าวสงกรานต์จะ พามาถอน ส่วนต้นของเขานี่ มีประโยชน์ครับต้นของเขา สามารถเอาไปเลี้ยงสัตว์เขาได้ บ่าวสงกรานต์ถอนแล้วก็จะเอาไปเลี้ยงแพะครับผม แพะกินดีครับ มีโปรตีนเยอะ ก็โอเคเนาะครับ คลิปนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออนก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวตอนมาถอนเดี๋ยวผมจะพามาถอนอีกครับผม ว่าจะเป็นยังไง ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ